รู้ไหมโยม ทำไมวันอาสาฬหบูชาถึงสำคัญที่สุดวันหนึ่งในพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน แปด เพราะเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ สาม อย่างพร้อมกัน หนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรก เรียกว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร หรือพระสูตรว่าด้วยการหมุนวงล้อแห่งธรรม สอง มีผู้บรรลุธรรมรูปแรก คือพระโกณฑัญญะ เข้าใจธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรม สาม เกิดพระสงฆ์รูปแรกของโลกทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ใจความของธรรมที่ตรัสรู้คือ ไม่ยึดสุดโต่งสองทาง คือสุขสุดโต่งกับทุกข์สุดโต่ง เดินสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์แปด และเปิดเผยความจริงแห่งชีวิต อริยสัจสี่ แล้วทำไมพระองค์ไม่สอนทันทีหลังตรัสรู้ เพราะธรรมนั้นลึกซึ้งเกินกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจ จนกระทั่งท้าวสหัมบดีพรหมอาราธนาให้พระองค์สอน กลุ่มคนแรกที่ได้ฟังธรรม คือปัญจวัคคีย์ ห้านักบวชที่เคยร่วมปฏิบัติกับพระพุทธเจ้า และพระโกณฑัญญะก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระสงฆ์รูปแรก วันอาสาฬหบูชาจึงเป็นวันแห่งการเริ่มต้นพระศาสนา วันเกิดของธรรมจักรที่ยังหมุนอยู่ถึงวันนี้ อย่าลืมคืนนี้ชวนคนในครอบครัวมาเวียนเทียนที่วัดนะ เพื่อระลึกถึงวันที่ธรรมะเริ่มส่องแสงในโลก